ซอมข่าวมื้อนี้ครับสิพาไปเบิงโครงการครอบครัวสิงห์ปันน้ำใจหนึ่งในโครงการดีๆของทางครอบครัวสิงห์เพิ่นครับที่มอบให้กับชุมชนเด้อครับเด้อโดยคณะผู้บริหารจากบุญรอดเทรดดิ้งสิงห์คอร์ปอเรชั่นและสิงห์ขอนแก่นครับได้ร่วมเดินทางไปมอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนและกีฬาให้กับโรงเรียนบ้านหนองหญ้าข้าวนกครับที่อำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นเด้อครับเด้อ โดยทางครอบครัวสิงห์นี่แหละครับเพิ่นก็บ่ลืมเอาน้ำสิงห์เอาข้าวพันธุ์ดีไอติมไปให้น้องๆนักเรียนได้กินกันครับรวมฮอดพี่เสือพี่สิงห์นี่แหละครับเพิ่นก็บ่ลืมเอามาให้น้องๆได้หยอกกับถ่ายรูปพร้อมเด้นี่ฮ่าฮ่า ส่วนทางโรงเรียนเพิ่นก็บ่ลืมคือกันครับโดยเพิ่นเตรียมชุดการแสดงศิลปะพื้นบ้านไว้แสดงเพื่อเป็นการขอบคุณพร้อมเด้อครับเด้อเบิ่งการแสดงแล้วรู้สึกว่าสวยงามสมไว้นางลำก็บ่ลืมทาฟ้อนหมอแคนเฮาก็บ่ลืมพกแคนมาเป่าพร้อมครับแถมหมอแคนนี่เพิ่นบ่ลืมยกขาทืบเท้าให้จังหวะเข้ากับเสียงดนตรีครับถือว่าเป็นการเตรียมตัวมาอย่างดีที่เดียวเชียวเลยครับเด้อ แต่เอ๊ะบักมี่น้อยซ่อมเบิ่งคักๆแล้วหมอแคนเฮานี่สิลืมอยู่แนวหนึ่งเด้อครับนี่ ว้ายลืมหูดซิบตัวนี้แม่ โอ้ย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 เดี๋ยวหมักหมอแคนน้อยมันก็สิออกมาฟ้อนหนาหันเด้อ ทั้งเดียวนี่เป็นย่ามหนาวมันหนาวมันก็สิเฮ็ดพ่อวอออกมากะสิเฮ็ดอุจุอยู่แท้ จากหมอแคนครับมาซ่อมทางมือกับแก็บรำมวยโบราณกันครับผู้แรกตำอินนี่เพิ่นสิบ่ฟ้อนแล้วพิธีกรก็เลยจับมาไต่สวนครับพร้อมกับบอกให้ฟ้อนให้เบิ่งแน่ ฟ้อนแล้วก็ต้องถอดเสื้อออกเพื่อเห็นลายสักเพื่อให้สมบทบาทครับ และเหตุที่น้องอ้วนเพิ่นบ่ฟ้อนก็ย้อนมือกับแก็บอีกผู้หนึ่งที่ฟ้อนอยู่คนละทางผู้นี้ล่ะครับน้องอ้วนว่าหน้าตาเพิ่นน่ะบ่มีอารมณ์ร่วมครับผมก็เลยบ่กล้าฟ้อนดอกครับแม่นบ่ครับพี่น้องซ้อมเบิ่งเอาครับ <laughs>